สวัสดีค่ะ หมอดาว แพทย์หญิงฉัตรดาว จางวังกร หมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว และเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะสำหรับระบบหนึ่งที่สำคัญมากๆในร่างกายนั้น ก็คือระบบของหัวใจและหลอดเลือด โดยที่ภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า cardiovascular system ค่ะ cardio แปลว่าเกี่ยวกับหัวใจ และ vascular ก็คือเกี่ยวกับหลอดเลือด หรือว่าเส้นเลือดนั่นเอง และเมื่อพูดถึงระบบของหัวใจและหลอดเลือด สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดค่ะ คือการไหลเวียนของเลือดที่ดี การไหลเวียนของเลือดที่ดีในระบบของหัวใจและหลอดเลือดนั้น จะเป็นการนำพาสารอาหารที่ดี ออกซิเจน หรือว่าสิ่งที่ร่างกายต้องการไปใช้ถึงระดับเซลล์นะคะ รวมไปถึงการไหลเวียนที่ดี จะทำให้เกิดการขับถ่ายของของเสียที่ดีอีกด้วยสำหรับเรื่องของคอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะ จะมี 2 ตัวที่สำคัญ ตัวที่ 1 ก็คือคอเลสเตอรอลตัวร้าย หรือว่า LDL ซึ่งย่อมาจาก Low Density Lipoprotein ในขณะที่อีกตัวหนึ่งคือตัวดีดีต่อสุขภาพเรา นั่นก็คือ High Density Lipoprotein หรือว่า HDL นั่นเอง ซึ่งสำหรับคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือว่า LDL นั้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในตัวเลขระดับในความที่เหมาะสมนั้น ในสมัยอดีตค่ะ จะเป็นตัวเลขอยู่ที่ 150 แต่ปัจจุบันค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วจะนับเกณฑ์ที่ 130 ก็คือพยายามให้ไม่เกินตรงนี้ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับแพทย์ที่เป็นอายุรกรรมโรคหัวใจค่ะ หรือว่าอายุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นประสาทโรคของสมองต่างๆนะคะ อาจารย์หมอเหล่านี้จะแนะนำให้ LDL ให้น้อยกว่า 100 สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสำหรับโรคพวกนี้ค่ะทำไมเราถึงมาซีเรียสหรือว่าต้องมาจำกัดค่า LDL คำตอบก็คือว่าค่า LDL ที่มากขึ้นจะส่งผลเสียต่อหลอดเลือดค่ะ โดยที่ LDL ที่มากขึ้นนั้น ตัวคอเลสเตอรอลกลุ่มนี้ค่ะ จะทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือด ส่งผลให้เกิดการติดขัด หรือทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดนั้นลดลงนั่นเองค่ะ ในขณะที่คอเลสเตอรอลตัวดีหรือว่า HDL นั้นจะทำงานช่วยเหลือร่างกาย โดยที่เขาจะไปลดระดับของ LDL ทำให้เกิดความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการเกิดตะกรันหรือว่าตะกอนที่อยู่ในหลอดเลือดนะคะ และ HDL ที่สูงเท่าไหร่ถึงจะดี นั่นหมายถึงค่าค่ะ ค่าตัวเลขที่เหมาะสมก็คือ 50-60 ขึ้นไปนั่นเอง เมื่อพูดถึงคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันกลุ่มคอเลสเตอรอลนั้นนะคะ อยากให้เข้าใจว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยเปรียบเสมือนตะกร้าใบใหญ่ ๆ เลย ซึ่งภายในตะกร้าใบใหญ่ ๆ นั้นนะคะ 70% สังเคราะห์ขึ้นมาจากตับ ในขณะที่ 30% มาจากอาหารที่เรารับประทานนั่นเองค่ะคำถามคือแล้วทำไมร่างกายต้องมีคอเลสเตอรอล เพราะว่าคอเลสเตอรอลนั้นจำเป็นต่อร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฮอร์โมนนะคะ การสังเคราะห์วิตามินดี รวมถึงการสร้างน้ำดีที่เป็นตัวช่วยในการย่อยอาหารกลุ่มไขมันอีกด้วย จะเห็นได้ว่าคอเลสเตอรอลมีความจำเป็นต่อร่างกาย ร่างกายเลยต้องสังเคราะห์ขึ้นมาจากตับนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ค่าคอเลสเตอรอลในร่างกายต้องมีอย่างเหมาะสมค่ะ เพราะว่าหากร่างกายมีคอเลสเตอรอลมากเกินควรก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ โดยเฉพาะคอเลสเตอรอล LDL คราวนี้กลับมาที่ว่าบางท่านนะคะ ถึงแม้ว่าจะพยายามรับประทานอาหารเป็นอย่างดีแล้ว แต่ด้วยความเครียด หรือว่าการได้รับสารอาหารบางอย่างที่ไม่เพียงพอไม่เหมาะสม ก็จะทำให้การสังเคราะห์ของคอเลสเตอรอลที่มาจากตับของตัวเองเนี่ยสูงขึ้นมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าเรากล่าวถึง Red Yeast Rice ค่ะ ต้องบอกว่า Red Yeast Rice หรือว่ายีสต์แดงนะคะ จะเป็นกลุ่มอาหารที่เขานำมาช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอล ซึ่งมีมานานตั้งแต่สมัยประเทศจีนราชวงศ์ถัง นั่นก็คือตั้งแต่คริสตศักราช 800 หรือประมาณ 1,200 ปีมาแล้วค่ะ เขาจะมีการหุงข้าวขาว แล้วผสมตัว Red Yeast Rice หรือว่ายีสต์สีแดงนี้ลงไปในอาหาร เพื่อที่จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ซึ่งการทำงานของ Red Yeast Rice หรือว่ายีสต์สีแดงนั้น จะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ HMG CoA reductase นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการในการเลือก Red Yeast Rice หรือว่ายีสต์สีแดงเพื่อมารับประทานนะคะ จะต้องมีสารที่เรียกว่าโมนาโคลินเคที่สูง และต้องไม่มีสารพิษที่เรียกว่าซิตรินินค่ะ เพราะซิตรินินนั้นจะมีผลในการทำลายนะคะ ตับและก็ไตทำให้ตับไตมีปัญหาได้ ดังนั้นการเลือก Red Yeast Rice ค่ะ หรือว่ายีสต์สีแดงจำไว้ว่าจะต้องระวัง 2 ข้อนี้